สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรน้องมีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรุ่น XLT เกียร์ออโต้ราคารถ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นรุ่น XLT นะครับ XLT เนี่ยมี สอง รุ่นย่อยนะครับก็คือเกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วเกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ที่ผมจะรีวิววันนี้ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทสีขาวคันนี้นะครับ XLT นะครับก็แต่งได้ทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยที่ลูกค้าต้องการอยากจะแต่งแบบไหนสั่งได้เลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรของรุ่น XLT นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องซิงเกิลเทอร์โบแต่เรามาดูว่าชุดแต่งคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างแล้วเรามาชมกันครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าเราเปลี่ยนกระจังหน้าเลยเป็นของ Raptor วี หก ครับเป็นแบบ เอฟ โอ ดี เป็นสีแดงนะครับก็ตัดกันสีตัวรถเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ช่องรับลมก็ด้านหน้าใหญ่ๆเลยนะครับเป็นรูปทรงตาข่ายก็เพื่อที่จะให้ลมเข้าในเครื่องยนต์เนี่ยให้อากาศไหลหมุนเวียนในเครื่องยนต์เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีไฟสามจุดตรงกระจังหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าเลยสำหรับตัวกระจังหน้า ของใส่กับรุ่น XLT นะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัว Raptor วี หก นั่นเองนะครับ กันชนด้านล่างของ Hummer นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น King Series นะครับก็กันชนสีดำด้านนะครับพ่นสี Power Coat สีฝุ่นนั่นเองนะครับก็กันสนิมเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันโดนน้ำแดดโดนลมแรงต่างเนี่ยมันก็จะกันสนิมได้ดีสำหรับตัวสี Power Coat นะครับ กันชนหน้า Hummer นะครับเรามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับของตัวรุ่น XLT นะครับก็สามารถใส่ด้วยกันได้เลยจากของเดิมนะครับแล้วก็ส่วนของหูลากอันนี้เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับมาจากกันชนเลยพร้อมกันชนหน้าของ Hummer เลยครับตัวนี้สามารถลากใช้งานได้จริงนะครับก็ถือว่าแข็งแรงทนทานลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับ และส่วนของตัวด้านล่างกระแทกของตัว Hummer แล้วก็มีตัว แผ่นกระแทกด้านล่างของ Hummer กันเศษดินเศษหินของแข็งที่เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยมันมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยก็จะ safe ไม่ให้ของแข็งไปกระแทกเครื่องยนต์ได้นะครับก็เป็นการ safe ได้ดีของตัวแผ่นกระแทกของ Hummer ตัวนี้ก็ตรงรุ่นเลยของ Hummer นะครับใส่กับรุ่น XLT นะครับแล้วส่วนกันชนหน้าของ Hummer เนี่ยเราจะมีรู รูตัวนี้ก็ใส่เป็นพวกไฟสปอตไลท์นะครับเวลาเราเข้าทางออฟโรดเข้าป่าเนี่ยทางที่มันมืดๆเนี่ยเราสามารถเอาไฟสปอตไลท์มาต่อพ่วงได้ครับตัวนี้กันชนหน้า Hummer เนี่ยเขามีรูไว้ให้เราแล้วนะครับเราก็สามารถต่อไฟ เอาไฟมาใส่ได้เลยนะครับของตัวกันชนหน้า Hummer นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือสำคัญครับเราจะมีตัว คิว อาร์ Code เวลาลูกค้าใส่ของกันชนหน้า Hummer ต้องสแกน คิว อาร์ Code ของตัวกันชนหน้าทุกครั้งนะเพื่อเป็นการรับประกันของตัวสินค้านั่นเองนะครับ อ่าก็สวยๆเลยแบบนี้กันชนหน้าของ Hummer นะครับและในส่วนของตัวไฟหน้าเราใส่ไฟหน้าเป็นไฟสเต็ปนะครับเป็นรูปตัว C นะครับตัวนี้ก็คือคือเรียกว่าไฟ daylight เป็นตัว C เป็นไฟสเต็ปของตัว XLT เราใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับไฟหน้าเลยเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะก็คือแสงสีขาวไฟหน้าแสงสีขาวไฟ daylight เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเป็นสีส้มนั่นเองของตัวรถของตัวไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ ครอบไฟหน้าให้ตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้เป็นของ Ranger ของ Next Gen โดยเฉพาะของ Ford เลยนะครับใส่ได้ทุกรุ่น XL Plus XLT Sport Wildtrak ครอบไฟใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นแต่เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่า XLT เนี่ย เป็นเครื่องยนต์เป็นแบบไหนนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรซิงเกิลเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ของเครื่องยนต์รุ่น XLT เครื่องยนต์บล็อกใหม่ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ เรามาดูฝั่งซ้ายกันว่าใส่อะไรกับลูกค้าบ้างนะครับ ในช่องน้ำยาฉีดกระจกเนี่ยก็จะเป็นหลอดกระปุกสีน้ำเงินครับเราก็สังเกตง่ายๆคือตัวนี้เป็นที่ใส่น้ำฉีดกระจกนั่นเองนะครับน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวนะครับมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับแม็กกามินเราก็สามารถดูความพร่องของน้ำยาหล่อเย็นได้จากช่องตัวนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้เลยของเหลวคือฝั่งซ้ายนะครับทั้งหมดของตัวของเหลวของตัวรุ่น XLT นะครับ ลูกเทอร์โบหนึ่งลูกตัวนี้เป็นเทอร์โบซิงเกิลนะครับก็คือหนึ่งลูกเทอร์โบนั่นเองนะครับก็ติดค่าเครื่องยนต์เลยนะครับของตัวเครื่องยนต์ XLT และในส่วนของตัวแผ่นตัวนี้เราเสริมแผ่นกันหนูด้วยนะครับตัวนี้เราติดให้เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับก็คือเรียกว่ากันหนูเข้าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับก็เป็นการใช้งานที่ว่าดีที่สุดนะครับตอนนี้กันหนูไม่ให้เข้าเครื่องยนต์ก็เสริมความปลอดภัยให้กับตัวเครื่องยนต์ของรถลูกค้าด้วยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับก็ดันดันเครื่องยนต์ไปให้สุดกับตัวรถเลยนะครับเพื่อที่จะให้ช่องด้านหน้าเนี่ยมันมี ช่องมากขึ้นเพื่อที่จะให้ลมเนี่ยมันระบายความร้อนอากาศไหลหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์ได้ดีนะครับเครื่องยนต์ก็จะไม่ร้อนนั่นเองนะครับและส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ใส่ยางครอบเครื่องนะครับตัวนี้แล้วก็ลดการสั่นแล้วก็ลดเสียงของตัวเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับก็เป็นการใช้งานได้ดีของตัวเครื่องยนต์ของรุ่น XLT นะครับ XLT มีแบตเตอรี่เป็นของ เอ จี เอ็ม นะครับแบตลูกนี้ก็ถือว่าใส่กับรถยนต์ที่มีราคาแพงนะครับรถเก๋งกับพวกรถยุโรปรถยนต์ซูเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ของเราเนี่ยเอามาใส่กับตัว Ford XLT เกียร์ออโต้นะครับ แบต เอ จี เอ็ม ใช้เฉพาะตัวเกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับ Sport XLT เกียร์ออโต้ Sport เกียร์ออโต้ Wildtrak เกียร์ออโต้ Raptor Everest ทุกรุ่นใช้ของแบต เอ จี เอ็ม หมดนะครับแบตลูกนี้ก็กระจายไฟได้พันวัตต์เลยนะครับก็เป็นเป็นการกระจายไฟที่เสถียรให้กับตัวเครื่องยนต์ภายในรถนะครับ แล้วก็ตัวของฟิวส์ก็อยู่ติดกับตัวแบตเลยฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับซ้ายของเหลวขวาคือแบตกับฟิวส์นะครับแล้วก็ท่อน้ำยาเราก็เดินใหม่ นะครับตัวนี้ก็ไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะครับก็เพื่อที่จะให้แอร์ในห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นขึ้นสำหรับผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็หม้อน้ำไฟฟ้าหรือพัดลมไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ออกแบบดีไซน์ใหม่นะของ Ford Next Gen จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้หม้อน้ำแบบไฟฟ้าก็เพื่อที่จะให้รอบของรถเนี่ยมันไวขึ้นเร่งรอบแซง speed รถมันก็จะรอบก็จะไวขึ้นนะครับตัวเดิมมันหนึ่งร้อยหกสิบตัว Next Gen XLT ตัวใหม่เนี่ยมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราใช้เป็นหม้อน้ำไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะครับอ่ะเราดูส่วนอื่นของตัวชุดแต่ง XLT คันนี้กันบ้างครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงของเราก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ aerodynamic นะครับผมตัวนี้เส้นขอบมุมตัดเนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์ใหม่เพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ยมัน รับลมได้ดีขึ้นนะครับก็รถมันจะวิ่งนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนฝากระโปรงเราก็เสริมเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับสีขาวตัดกับสีดำด้านแล้วก็จะมีครีบสีแดงเพิ่มเข้ามาให้รถมันดูสวยงามขึ้นรูปม้าครับตรงกลางสีแดงสวยงามเลยนะครับของตัวรถด้านข้างของตัว XLT คันนี้เราก็เสริมด้วยซุ้มล้อหกนิ้วสีดำด้านแบบมีหมุดนะครับก็ให้มันรับกับตัวแม็กขอบยี่สิบนะครับยางขอบยี่สิบคันนี้ยกสองนิ้วเลยนะครับของตัวรถยกสองนิ้วของเราใช้เป็นปีกนกคู่อิสระบนล่างด้านหน้าเลยนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาลูกค้าใช้ความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะทรงตัวได้ดีนะครับเพราะว่าเราใช้ปีกนกคู่สองชั้นด้านหน้าเลยเหนือกว่าคู่แข่งแน่นอนครับสำหรับปีกนกด้านหน้านะครับ ยางเราใช้ยางเป็นยางโอตานิ all terrain นะครับคือวิ่งทั้งเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับเป็นยางวิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนเลยทั้งเรียบหรือออฟโรดก็ได้นะครับซีรีส์ยางเราใช้เป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางขอบยี่สิบของโอตานิเลยนะครับดอกยางก็จะหนาๆหน่อยร่องก็จะลึกหน่อยนะครับเน้นออฟโรด หรือเล่นทางเรียบก็ได้นะครับแม็กเป็นแม็กลายมาเวลสีดำด้านนะครับแล้วก็คลิปเป็นสีแดงอันนี้ว่า B Protect นะครับของตัวแม็กมาเวลลาย อันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรับกับตัวยางของแม็กของยางของโอตานินะครับแม็กก็สีดำด้านนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับของตัว XLT ดรัมเบรกคู่หลังนะครับ XLT เฉพาะมีเฉพาะดิสเบรกคู่หน้าอย่างเดียวระบบเบรกของเราก็จะมี เอ บี เอส ป้องกันล้อร้อง อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมประสิทธิภาพการทรงตัวรถ แล้วก็มี อาร์ เอ็ม กันพลิกคว่ำด้วยนะครับแล้วก็มี เอช แอล เอ Hill Run Assist คือรถออกตัวบนทางลาดชันรถหยุดสามวิรถจะไม่ถอยหลังไปชนกับรถคันหน้านั่นเองนะครับก็ความปลอดภัยก็ถือว่าครบครันเลยของรุ่น XLT นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็ เป็นแก้มข้างเนี่ยเราจะมีช่องระบายความร้อนจากด้านหน้านะครับเราว่าเราขับอยู่เนี่ยช่องเนี่ยอากาศมันไหลหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะระบายความร้อนด้านข้างได้ด้วยนะครับก็เพิ่ม ให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนนะครับเรามีว่าเทอร์โบของเราใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนั่นเองนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาของเราก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับคือสีขาวรถสีอะไรนะกระจกมองข้างตัวเนี้ยก็จะเป็นสีตามตัวรถเลยนะครับมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ด้านข้างกระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ครอบด้วยสีดำด้านนะครับของตัวกระจกมองข้างก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบอดี้รถทรงรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับบันไดข้างของเราเนี่ยเป็นของยี่ห้อ Hamer รุ่น Shadow Series บันไดข้างที่ว่ายอดฮิตของตัว Ford Next Gen นะครับตอนนี้รุ่นไหนไม่ได้ใส่กันบันไดข้าง Hamer เนี่ยก็ถือว่า ไม่สมส่วนนะครับแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานเน้นออฟโรดเน้นลุยได้ดีนะครับเป็นรุ่น Shadow Series นะครับของตัวบันไดข้าง Hamer นะครับ ในส่วนของตัว เอ อาร์ บี ตัวนี้เราใส่เป็นแผ่นยางกันเปื้อนนี้ด้วยนะตัวนี้แล้วลูกค้าลุยทางออฟโรดเนี่ยมันก็จะ safe ได้ดีไม่ให้พวกเศษดินเศษหินเนี่ยไปกระแทกตัวสีรถให้เกิดให้เกิดริ้วรอย ด้านข้างของตัวรถเขาเรียกว่าเป็นแผ่นยางกันเปื้อนของ เอ อาร์ บี นะครับด้านข้างเราใส่สติกเกอร์นะครับอันนี้ลูกค้า request เองนะครับขอเป็นสติกเกอร์ชื่อร้านค้าลูกค้าขายปลาส้มนะครับก็มีตลาดหนองบัวแดงนะครับลูกอ่าก็ เป็นเป็นชื่อร้านลูกค้าที่ลูกค้าอยากให้เราเนี่ยติดสติกเกอร์แบบนี้ก็ลูกค้าออกแบบเองให้เราจัด เต็มด้านข้างเลยนะครับปลาส้มตลาดหนองบัวแดงนะครับก็คือเป็นชื่อลูกค้าที่ลูกค้าขายปลาส้มอยู่นั่นเองนะครับมีรูปปลาตรงกลางรถก็สวยๆเลยนะครับตาแดงด้วยนะครับสีแดงตัดสีดำนะครับตามสีตัวรถ เบ้าลงมือกันรอยแล้วก็ติดให้กับลูกค้าเวลาเปิดประตูรถเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยเวลาเปิดประตูรถนั่นเองเราสามารถล้วงเปิดประตูได้เลยนะครับเพราะของเรากุญแจเป็นกุญแจ smart keyless นะครับตัวนี้ ปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถเนี่ยอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็มีสลักดึง สลักตัวนี้เอาไว้ล็อกเด็กประตูด้านหลังนะครับก็เพื่อความปลอดภัยเวลาเรามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยเด็กเขาจะไม่สามารถเปิดเล่นที่ประตูฝั่งคนผู้โดยสารได้นะครับ อ่ะ กุญแจอยู่ที่ตัวเราเราสามารถล็อกรถได้เลย หรือเปิดประตูได้เลยล็อกรถได้เลยนะครับเป็นแบบ smart keyless นั่นเองรถก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับอ่ะเรามาดูกุญแจกันบ้างกุญแจของเราเนี่ยมีสลักดึงนะครับแล้วก็เวลาเรามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยเราก็สามารถล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ เราดึงสลักที่กุญแจแล้วก็บิดล็อกตัวนี้ได้เลยนี่คือล็อกเด็กนะครับเวลาเด็กอยู่ในรถก็สามารถสามารถเปิดประตูเล่นได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับเราใส่กันสาดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับก็เป็นงานใช้งานของตัวพื้นฐานของตัวรถอยู่แล้วนะครับใส่ rack หลังคาเป็นของ Hamer รุ่น Solar Roof นะครับก็เป็นเป็นมันเป็นแกงเหล็กที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับมีตัว ไฟให้ด้วยนะครับผมเปิดไฟได้นะครับนะเพิ่มไฟได้เวลาลูกค้าขับทางออฟโรดเนี่ยลุยป่าเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟได้กระพริบได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับใส่ของได้เวลาลูกค้าไปท่องเที่ยวออฟโรดเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้ใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะครับใช้งานได้จริงแบบตัว Solar Roof ของ Hamer คันนี้นะครับคือแข็งแรงทนทานนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้าย roll bar เราใช้เป็นของ Night Series นะครับเป็น roll bar Hamer นะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าก้านคู่นะครับของ Hamer มีไฟสีแดงด้วยตรงโลโก้ของ Hamer นะครับเป็นเรียกว่าทรงทรงก้านคู่บน roll bar นั่นเองขายาวเลยสวยงามเลยมีไฟเบรกด้วยสามด้วยนะของตัว Hamer Night Series รุ่นนี้นะครับ ด้านท้ายแล้วก็เสริมด้วยสติกเกอร์ลายโคนเต็มด้านข้างเลยนะครับอันนี้ลูกค้าก็ request เองอยากได้แบบ ข้างๆเนี่ยขอแบบเต็มๆเลยแล้วก็จัดให้เลยนะครับมีคำว่า Next Gen ด้านท้ายกระบะด้วยนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเราก็ช่วงล่างท้าย ดรัมเบรกคู่หลังนะครับก็เป็นโช้คนอกแคสซีนะครับก็เน้นการทรงตัวเน้นความนุ่มของตัวช่วงล่างนะครับก็ลูกค้าบรรทุกของหรือโดยสารเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมันได้ feel ที่แบบว่านุ่มหนึบนั่นเองนะครับมียางกระแทกของแหนบให้ด้วยเวลาเราบรรทุกของเนี่ย ยางมันจะ save แหนบไม่ให้แหนบเกิดความเสียหายนั่นเองนะครับเวลาบรรทุกเนี่ยยางมันจะไปดุนกันกับแหนบไว้นะครับไม่ให้เกิดความเสียหายแคสซีเราจะเป็นแคสซีชิ้นเดียวนะครับแพลตฟอร์มเดินอยู่ยังเน้นความคงทนแข็งแรงทนทานอยู่ของตัวช่วงล่างของ Ford Next Gen นะครับ อ่า ในส่วนของด้านท้ายนะครับแป้นเหยียบด้านท้ายเราก็ยังมีให้กับรุ่น XLT นะครับลูกค้าสามารถหยิบของที่ด้านท้ายยื่นเหยียบฝาแป้นเหยียบด้านท้ายได้เลยขึ้นเหยียบที่กระบะท้ายนั่นเองนะครับ ไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเรียกว่าไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบรุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับของ XLT จะเป็นแบบหลอดธรรมดานะครับเราก็เปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มให้เลยนะครับมีไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับก็เรียกว่าตัวนี้ติดตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับก็เป็นคล้ายๆว่าไฟท้ายเหมือนเหมือนไฟแท็กขับสี่นะครับก็เราก็ใส่รุ่น XLT ใส่ได้นะครับแล้วก็ไฟให้ด้วยนะครับตัวนี้เสริมความสวยงามให้กับตัวไฟท้ายนะครับของตัวรถด้านท้ายฝาครอบกระบะท้ายแล้วเราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเป็นคำว่า F O R D สีแดงตัดกับสีดำด้านนะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวด้านท้ายของตัวรถนะครับมีอะคริลิกสีแดงติดเพิ่มเข้าไปนะครับโลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะเวลาเราถอยหลังเนี่ยภาพจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับ มือเปิดฝากระบะท้ายสีดำด้านแล้วก็ไฟเบรกด้วยสามอยู่ตรงกลางฝากระบะได้เลยนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายของเราเป็นกันชนท้าย Nova Series นะครับตัวนี้ Nova Series เนี่ยก็เป็นรุ่นของกันชนท้ายของ Hamer เขานะครับก็เป็นสีดำด้านพ่นสี Power Coat นะครับกันสนิมได้ดีสนิมจะไม่ขึ้นกับตัวชิ้นงานของเหล็กนั่นเองนะครับมีไฟ แอล อี ดี เวลาถอยเนี่ยไฟจะติดนะครับไฟจะติดสองข้างเลยไฟ แอล อี ดี คู่สองข้างเวลาถอยหลังเนี่ยไฟจะติดเพื่อเพิ่มแสงสว่างเวลาที่เราถอยหลังนั่นเองมีห่วงโอเมก้าสองจุดนะครับซ้ายขวาลากจูงได้นะครับเป็นของ Hamer ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ ลากได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของตัวปากนกแก้วนะครับลูกค้าสามารถใส่ ปากนกแก้วก็ได้นะตัวนี้อยากได้ปากนกแก้วเวลาลากเรือลากเจ็ตสกีก็สามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับบอกได้เลยว่าจะใส่ตัวปากนกแก้วนั่นเองนะครับ กันชนท้าย Hamer ก็สวยๆแบบนี้เลยนะมาดูภายในของกระบะของตัว XLT กันบ้างนะครับ XLT นะครับกระบะลึก ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับก็เน้นความกว้างของตัวกระบะนะครับทำซุ้มล้อข้างหลังเนี่ยให้มันเล็กลง สามารถวางพาเลทได้ซ้อนพาเลทได้เลยนะครับหนึ่งตัวเลยนะครับ กระบะก็ แข็งแรงทนทานจุของได้เยอะนะครับแล้วก็ช่วงฝากระบะท้ายเนี่ยเราจะมีช่องเซนติเมตรนะครับสามารถใช้งานช่างก็ได้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะครับลูกค้าสามารถวัดเป็นเซนติเมตรก็ได้นะครับของตัวอุปกรณ์งานช่างหรือจะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วเราไปดูภายในของตัว XLT Auto คันนี้นะครับว่าภายในมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของภายใน XLT นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะของ XLT มีช่องแอร์สองช่องแล้วก็ช่อง สิบสอง ไฟ สิบสอง โวลต์ภายในห้องโดยสารตอนหลังของรุ่น XLT นะครับภายในก็สวยงามเลยเป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับของตัว XLT ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเบาะหนังก็ได้แล้วก็บอกกันได้เลยนะครับผมจัดให้เลย แล้วเราไปดูภายในของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ภายในของ XLT ก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับก็คือภายในด้านล่างสีดำด้านด้านบนจะเป็นสีเบจทั้งหมดของตัว XLT นะครับในส่วนของด้านบนกระจกเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับตัวระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเวลาเข้าโหมดคืนไฟก็จะติดให้เราอัตโนมัติกลางวันก็จะดับให้เราอัตโนมัติโดยเช่นเดียวกันนะของตัวไฟหน้าตัดไฟเลยตัดแสง ของรถด้านหลังกระจกมองหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับธรรมดาอยู่นะครับตัวนี้ และในส่วนของตัว พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะครับตัวนี้ของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า ขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้นะของตัวจะมีก้านล็อกตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับดึงออกมาแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้ในส่วนของจอดิจิตอลแปดนิ้วของตัว XLT เนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะวัดค่าเกี่ยวกับตัวความร้อนความจริงของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตำแหน่งเกียร์ก็อยู่ตรงกลางนะครับ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม เราเข้าเกียร์ไหนอยู่ตำแหน่งไฟก็จะมาแสดงผลที่จอดิจิตอลแปดนิ้วฝั่งคนขับนะครับ และในส่วนของตัว น้ำมันนะครับรถเราเนี่ยวิ่งอีกกี่กิโลก็จะบอก ตรงเลขตรงสัญลักษณ์ฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของตัวขีดบอกน้ำมันด้วยนะครับของตัวฝั่งขวาสุดนะครับ ตรงกลางจอดิจิตอลแปดนิ้วเนี่ยก็จะวัดการความเร็วของแบบดิจิตอลเป็นแบบตัวเลขนะครับลูกค้าจะดูเป็นความเร็วเนี่ยกี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สามารถดูได้จากจอเป็นตัวเลขได้เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมตรงกลางจอก็จะวัดการ เดินทางของตัวน้ำมันครับว่าเราใช้น้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับ ในส่วนพวงมาลัยนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะใช้งานเกี่ยวกับการตั้งค่าของตัวจอดิจิตอลแปดนิ้วครับแล้วกดสามขีดตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เราตั้งค่าของตัว My View นะครับเดินทางน้ำมันสนะออฟโรดการลากจูงเครื่องเสียงโทรศัพท์นะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับของตัวจอดิจิตอลแปดนิ้วการตั้งค่าเนี่ย ของเราก็จะตั้งค่าเกี่ยวกับเนื้อหาบนหน้าจอนะครับแล้วก็มุมมองคลาสสิกมุมมองคลาสสิกเนี่ยเราจะให้เป็นมาตรวัดความเร็วแบบทรงกลมหรือจะเป็นมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอลเท่านั้นเราก็สามารถเลือกได้จะให้มันเป็นแบบตัวเลขก็ได้หรือจะให้เป็นแบบทรงกลมด้วยก็ได้แล้วก็ติ๊กได้เลยนะครับตัวนี้ จอแสดงผลก็จะขึ้นมาเป็นแบบตัวเลขแล้วก็ทรงกลมเป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองนะครับ และในส่วนของตัวซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็จะเป็นการใช้งานของวัดของตัวน้ำมันเครื่องนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราต้องใช้รถรุ่นก่อนเนี่ยเราต้องดึงเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมาเช็คน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับแต่รุ่นใหม่ Next Gen เนี่ยไม่ต้องแล้วครับเรา กดสามขีดแล้วเราก็มาเข้ามาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เราก็สามารถเช็คสถานะน้ำมันน้ำมันเครื่องได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้องถ่ายน้ำมันเครื่องครับตัวปุ่มพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของการตั้งค่าของตัวจอดิจิตอลแปดนิ้วฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ และในส่วนของตัว ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะใช้งานของตัวระบบ cruise control นะครับ limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับเรากดเข้าไปเนี่ย ระบบรถก็จะให้เราล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่นะครับเราสามารถกดเซตได้เลยนะครับเซตบวกเซตลบขึ้นไปนะครับเซตความเร็วเท่าไหร่แล้วก็เซตได้เลยนะครับกดหนึ่งครั้งเซตละเซตความเร็วแบบหลักหน่วยกดค้างไว้จะเซตความเร็วแบบหลักสิบนะครับ เราจะล็อกไปที่ เก้าสิบ กิโลเมตรก็สามารถล็อกได้นะครับลูกค้าจะล็อกที่ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่ก็สามารถทำได้นะครับเราล็อกความเร็วที่ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถกดตัวนี้นะครับรถก็จะวิ่งเท่าไหร่ ก็จะวิ่งได้แค่ร้อยเดียวเพราะว่าล็อกเราล็อกความเร็วไว้นะครับ ในส่วนของตัวจำกัดความเร็วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น cruise control ในการใช้งานของตัวล็อกความเร็วล็อกความเร็วเนี่ยก็เป็นการใช้งานแบบ เวลาเราเมื่อยเท้าเราขับรถมาเดินทางไกลเราเมื่อยเท้านะครับเราก็สามารถให้รถเนี่ยมันวิ่งได้อัตโนมัตินะครับโดยที่เรากดปุ่มตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตความเร็วนะครับก็คือเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ให้มันรถวิ่งอัตโนมัติแล้วก็เซตบวกเซตลบได้เลยนะครับตัวนี้เซตบวกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหรือจะกดค้างเนี่ย ความเร็วเขาเขาก็จะขึ้นเป็นหลักสิบให้เราเลยนะครับในการใช้งานของตัว ล็อกความเร็วหรือจำกัดความเร็วนะครับตัวนี้ cruise control นะครับตัวนี้ ล็อกความเร็วแบบที่รถเราวิ่งแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานของจำกัดความเร็วแบบที่เราจำกัดไว้ว่าจะให้รถเราวิ่งได้เท่าไหร่นะครับในตัวของใช้งานของตัว cruise control นะครับ และในส่วนของตัว คอนโซลกลางก็จะมีตำแหน่งบอก Airbag ของเรา XLT เนี่ยจะมี Airbag ทั้งหมดหกลูกนะครับมีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยนะครับ ในจอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วเนี่ยมีลูกเล่น multifunction อะไรบ้างเรามาดูกันหกกดหกปุ่มนะครับ ก็จะมีใช้งานของวิทยุโทรศัพท์บลูทูธนะครับ Apple CarPlay Android Auto เมื่อเราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ระบบเขาก็จะเชื่อมต่อกับตัวจอ Sync โฟร์ เอ นะครับระบบก็จะเข้าไปที่ Apple CarPlay หรือ Android Auto โดยอัตโนมัติเลยนะครับก็ใช้งานแบบไร้สายได้นะรู จี พี เอส ผ่านที่โทรศัพท์ก็จะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วตรงคอนโซลกลางของตัวรถนั่นเองนะครับ และส่วนการตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้างนะครับจอก็มีควบคุมนะครับก็คือควบคุมทั้งหมดของตัวโหมดล็อกระบบนะครับก็เป็นตำแหน่งของตัวตั้งค่าโหมดล็อกระบบทั้งหมดนะครับการตั้งค่าของตัวจอกับรถมีอะไรบ้างก็มีรายการโทรศัพท์นะครับเสียงเครื่องเสียงนะครับช่วยคนขับ รถยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็มีการตั้งค่าของตัวหน้าจอด้วยนะครับนาฬิกาการเชื่อมต่อนะครับการอัปเดตระบบแอปโทรศัพท์มือถือหรือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินหรือ Emergency Assistance นั่นเองนะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาเราเกิดอุบัติเหตุจะมี call center โทรหาเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับในการของใช้งานของตัวจอก็เปิดระบบตั้งค่าได้สำหรับตัวลูกค้าที่ชอบการใช้งานแบบ ความถนัดของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวแอร์แอร์ของเราเป็นแบบอัตโนมัตินะครับปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถปรับได้นะครับเป็นแบบอัตโนมัติออโต้เลยนะครับหรือเราจะใช้แบบเป็น manual หมุนก็ได้ที่ด้านล่างนะครับ หมุน แบบ manual ก็ได้หรือจะแบบสัมผัสก็ได้ที่หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับในการใช้งานตัวแอร์ ออโต้นั่นเองนะครับมีแท่นชาร์จ wireless นะครับมี ยู เอส บี Type C ให้ด้วยเวลาเราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยเราวางโทรศัพท์ระบบก็จะชาร์จแบตให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ มี traction control นะครับระบบป้องกันรถออกตัวล้อฟรีหรือจะเป็นการ เปลี่ยนโหมดการขับขี่เรากดเข้าไปนะครับระบบโหมดการขับขี่ของรถเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสี่โหมดให้เราเลือกมีปกติ Eco นะครับลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นในการใช้งานของตัวโหมด ปรับการขับขี่ของตัว XLT มีสี่โหมดทั้งหมดนะครับ เกียร์เราเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดมี manual ด้วยนะครับเป็นตัว M นะครับเราสามารถ change ที่หัวเกียร์ได้หกสปีดเลยนะบวกลบนะครับตัวนี้ ตัว D ก็สามารถ change ได้หกสปีดเช่นเดียวกันเมื่อเรากด บวกลบเนี่ยระบบเกียร์เนี่ยเขาก็จะ change ให้เราสามารถใช้งานได้หกสปีดเลยนะครับบวกลบที่หัวเกียร์นั่นเองนะครับที่วางแก้วสองข้างด้านคอนโซลกลางของสับผู้โดยสารคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ ของตัว XLT ด้านบนเรายังมีช่อง อเนกประสงค์ก็คือช่องใส่แว่นตานะครับก็เพิ่ม กล่องใส่ของให้กับลูกค้าที่ชอบใช้งานแว่นตานั่นเองนะครับสามารถใส่แว่นตาได้นะครับมีไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับด้านหน้าคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังให้เราด้วยนะครับในการใช้งานของตัวไฟห้องโดยสารนั่นเองนะครับ XLT เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นสีเบาะผ้าสีดำนะครับก็ ระบบปรับเบาะก็จะเป็นแบบปรับมืออยู่นะครับหมุนแบบมืออยู่นะครับตัวนี้ สำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะสนใจอยากได้รุ่น XLT เกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน หรือจะเป็นเกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่งยกสองแบบนี้นะครับก็สามารถทักสอบถามได้ที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วเราก็ส่งมอบรถถึงบ้านด้วยนะครับลูกค้าก็สามารถทักสอบถามได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เลยรวดเร็วทันใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาพี่ๆทุกท่านมาชมรีวิวรถรุ่น XLT เกียร์ออโต้คันนี้แต่งยกสอง แม็กยี่สิบ Hamer รอบคันนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้ามีรถแต่งอะไรสวยพาพี่เป็นเพจท่านมาชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ